อาจารย์เอสวัสดีครับวันนี้ก็คือ พบกันอีกแล้วครับยิ้มจีจีซีซีเจออีกแล้วครับวันนี้ผม อาจารย์ DeangGuitar ได้รับความเมตตาจากร้าน Music Society ของคุณเบ้งเขาก็ จะมาพูดธรรมะนอกสถานที่พร้อมกับ ถือโอกาสลองกีตาร์ใช่เลยใช่จริงๆเลยเจมส์ Multicolor ของ Ibanez เจ็ดสายนะครับท่านผู้เจริญครับเจ็ดสายดูสีนี่จ้าบมากแม่เขาบอกว่า นะวันนี้เราจะพูดธรรมะไปด้วยแล้วก็เล่นกีตาร์ให้ฟังไปด้วยนะเป็นการ นะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่อาจารย์ DeangGuitar มาสัมผัสกีตาร์เจ็ดสายของคุณเบงเขาเนี่ยเขาบอกว่าใช่ครับ น่าสนใจมาก ยิ่งเล่นยิ่งมันนะครับ คลิปธรรมะที่พูดให้ฟังตรงนี้ก็เป็นปกิณกะธรรมเกี่ยวกับเรื่องความจริงและเรื่องสมมุติเอออาจารย์อยากกราบเรียนท่านผู้เจริญด้วยความเคารพนะครับว่า คำว่าความจริงก็ดีคำว่าสมมุติก็ดีเนี่ยมันเป็นสมมุติทั้งคู่นะครับอย่างตอนนี้ความจริงทุกคนจะบอกว่าอาจารย์แดงกำลัง กำลังเล่นกีตาร์ ความจริงก็คือว่าคนมองมาว่าผมกำลังปรุงแต่งทำการเล่นกีตาร์ Ibanez เจ็ดสายตรงนี้ Multicolor รุ่นนี้นะครับนี่คือความจริง แต่บนพื้นฐานของความจริงนี้ที่จริงมันเป็นเรื่องสมมุตินะมันเข้าใจยากเพราะเราแค่รู้สึกว่า ตึงๆปวดๆไม่เมื่อยนะเล่น ยิ่งเล่นมันยิ่งมันมันใช่ใช่บอกไม่ถูกเลยเอาแล้วสักหน่อยไหม เอาสักหน่อยไหม คือเล่นไปก็พูดธรรมะไปด้วยคงจะมีรายเดียวในประเทศไทยแล้วที่เล่นกันแบบนี้ เออความจริงคนมองมาก็ต้องบอกว่าอาจารย์ DeangGuitar กำลังดีดกีตาร์ มันมาก แต่บนพื้นฐานของความจริงที่เราเห็นอย่างนี้ว่าเป็นความจริงว่ามีตัวตนของเราเกิดมาไปทำบัตรประชาชนไปพิมพ์ลายนิ้วมือไปตรวจ ดี เอ็น เอ ความจริงก็จะบอกเราว่าเราเป็นคนเรามีผัวมีเมียเป็นลูกคนนี้คนนี้เราเกิดมาได้ทำงานรับเงินเดือนเนี่ยเรามีที่อยู่มีที่อาศัยเรามีกีตาร์เรามีสารพัดอย่าง เราไปหาหมอเวลาเราป่วยไม่สบายแล้วก็บอกหมอเราเจ็บป่วยอย่างนั้นอย่างนี้นะหมอก็ตรวจโรคจนเจอ เราคิดว่านั่นคือความจริง แต่บนพื้นฐานความจริงมันก็เป็นความจริงมันก็เป็นเพียงความจริง เป็นความจริงไปตามสมมุตินะครับที่รักจ๋า อย่าโกรธเขานะตัวเองเขารู้นะ ตัวเองมองมาหาเขาเลยบอกว่าเอ๊ะนี่มันเป็นสอนธรรมะภาษาสักกระเบือเลยเนี่ยขอโทษประทานโทษสักกระเบือนี่ไม่หยาบนะเอ๊ะทำไมสอนธรรมะแล้ว เอ๊ะมันสอนธรรมะแล้วมันเล่นกีตาร์ไปด้วยได้ยังไงแล้วมันจะน่าเชื่อถือไม่เป็นไร โชคดีที่ใช้กิเลสเป็น จึงสามารถเล่นกีตาร์แนว อภิญญาหกปฏิสัมภิทาได้ท่านเข้าใจไหมครับผมก็หาอะไรถ่ายทำไปเลยเพราะว่าอาชีพผม เอามันลูกเดียว นะก็ต้องดีดกีตาร์เลี้ยงชีพว่าจริงๆแล้วผมนี่ชอบกินข้าวไข่เจียวมากเพราะมันถูกดีเลยผอมก็ลองนะหรือไม่ก็ เอออันนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะเส้นเล็กน้ำต้มยำสักชามนะสามสี่ คืออย่างนี้แล้วก็คุยกันเล่นๆนะยิ้มจี๊ดจี๊ดซีดไว้ดีกว่าดูผมแล้วเนี่ยชอบไม่ชอบเนี่ยอยู่เฉยๆดีที่สุดอย่าแสดงความเห็นอะไรมาเลยเจาะแจ๊พิมพ์นู่นพิมพ์นี่มันจะผิดกรรมบถสิบ เมื่อผิดกรรมบถสิบแล้วไปถือศีลมันก็ไร้ประโยชน์แล้วยิ่งมาเจาะแจ๊พิมพ์เข้าไปในคลิป YouTube วิจารณ์อะไรผมอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งด้านบวกด้านลบผมไม่แบกโลกผมไม่รับเอาไว้หรอก แล้วจริงๆผมก็ปิดหมดอะคุณวิจารณ์ไม่ได้หรอกนะฮะ ผมพ้นไปหมดแล้วผมไม่แบกโลกไม่แบกทุกข์ต่อไปแล้วนะจ้าที่รักจ๋า ก็อยากเล่นกีตาร์ให้ดูด้วยความเคารพแล้วก็เล่นด้วยความสนุกสนุกเราคุยกันเพราะเรารักกันเราชอบกันผมหาโอกาสนี้ได้ไม่ยากนะฮะ ก็อยากบอกท่านผู้เจริญว่า ความจริงและสมมุติมันก็ยังเป็นสมมุติอยู่สมมุติแปลว่าอะไรสมมุติแปลว่าเป็นการยอมรับหรือตกลงกันโดยที่ไม่สนใจว่าสภาพเดิมแท้จริงเป็นอย่างไร แต่คำอธิบายของคำว่าสมมุติมันก็เป็นสมมุติคำว่าความจริงมันก็เป็นความจริงไปตามสมมุติเข้าใจไหมที่รักจ๋า ความจริงมันก็เป็นความจริงไปตามสมมติสมมุติมันก็เป็นสมมติทุกวันนี้ธรรมะมันจึงโคตรของโคตรของโคตรของโคตรง่ายนะ ผมไม่รู้จะโลกอะไรมันเล่นไปเรื่อยเปื่อยยิ้มกีตาร์เขาเล่นแล้วมันมันอย่างเนี้ยนะฮะ คืออย่างนี้ความจริงก็สมมติสมมติก็คือสมมติดังนั้นถ้าใครเข้าใจผมจิตเดิมแท้เนี่ยมันประภัสสรอยู่แล้วเราก็ทำหน้าที่ไปตามสมมติที่เราบอกเราอยู่จริงๆเนี่ยบางคนฟังผมแล้วเข้าใจยากเพราะอาจารย์แดงบอกว่าโลกนี้ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรตามสมมติมาเกิดให้เรารับรู้มีแต่คนตามสมมติจะต้องทำหน้าที่ไปตามที่คนสมมติขึ้นมาให้ถูกต้องไปตามโลกสมมติ จริง หรือปลอมหรือดีชั่วหรือบุญบาปมันเป็นเรื่องสมมติอยู่ก็ทำหน้าที่ให้ถูกต้องไปตามสมมติ ผมเองเนี่ยไม่ได้ยอมรับหรือปฏิเสธเรื่องอะไรที่ผมพูดทั้งหมดนะครับแล้วเรื่องที่พูดนี้ทั้งหมดไม่ได้แปลว่ามันมีอยู่หรือไม่มีอยู่ตรงนี้ละ มันจึงเหมือนเรื่อง มันเหมือนเรื่องบ้าบ้าบอบอฟังแล้วมันเข้าใจไม่ได้เฮ้ยตกลงมันเรื่องอะไรกันแน่บอกมันไม่มีเรื่องอะไรสอนเราที่รักจ๋าก็เลยหาเรื่องคุยกันเล่นๆเพราะวันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนร้านคุณเบ้งเนี่ย นะเจ้าของร้านก็เป็นคนน่ารักมากรู้จักกันดีนะแล้วก็ผมก็เป็นลูกค้าประจำเขาวันนี้มาเขาเลย ต้องลองซะหน่อยเงี้ย เนี่ยเขาเล่นมันไปเรื่อยเปื่อยสากกะเบือก็เล่นอย่าอย่าถือสานะครับว่าสากกะเบือนี่ไม่หยาบคายหรอกนะเพราะก็ใช้ตำน้ำพริกในครกก็มีตามครัวเรือนทุกที่นะ ดังนั้นไม่ว่าจะความจริงก็ดีสมมุติก็ดีมันก็เป็นเรื่องเดียวกันก็เป็นเรื่องสมมุติแต่ธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับความจริงตามสมมุติแล้วก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องสมมุติตามสมมุติ ธรรมะมันจำเป็นต้องยืมภาษามาพูดไม่ได้แปลว่าเรื่องที่พูดอยู่นี่มันมีอยู่หรือไม่มีอยู่มันยังคาบจะเข้าใจก็ไม่ได้ที่รักในถอดแว่นเนี่ยจริงๆแล้วหล่อมากรู้ไหมเนี่ยวันนี้อุตส่าห์ใส่เสื้อลายมาตอนนี้เพิ่งซื้อเสื้อมาใหม่เนี่ยอยากหล่อไม่มี อย่าถือสากันนะเขาอยากหล่อตัวเองรู้ไหมเออเขาแสดงธรรมะเล่นกีตาร์เนี่ยเขารู้คนปรมาสเขาเยอะนะ ใครก็ตามที่ปรมาสกันเองคนบนโลกใบนี้ชอบปรมาสเจาะแจ๊ะว่าคนนู้นคนนี้เขาว่าเราดีที่สุดคนอื่นผิดไปหมดเลย เป็นโทษอย่างยิ่ง ปัญญาใครก็ตามที่ปรมาสซึ่งกันและกันคนบนโลกใบนี้ ปัญญาจะมืดบอดไปตลอดชาติจะเป็นโรคคันหูคันตาคันจมูกคันปากคันคอสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญก็คือจะต้องคันทวารหนักคันรูตูดด้วยขี้เยี่ยวออกลำบาก นะปัญญามืดบอดไปตลอดชาติหายใจเป็นหืดหอบนี่ไม่ได้ขู่นะครับ ไม่ได้ขู่พูดเรื่องจริงเลย ไม่ได้เกี่ยวกับผมหรอกเพราะคนบนโลกทำไมแม่ชอบไปปรมาสว่ากันว่าไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีไอ้นู่นไม่ดีกูดีอยู่คนเดียวความผิดคนอื่นเนี่ยใหญ่เท่าภูเขาเห็นหมดเลยไอ้นั่นไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้วิจารณ์ว่าเขาทุกซอกทุกรูทุกมุมรู้บัดเกี้ยงรู้หมดอะ ของเราดีอยู่คนเดียวไม่เป็นไร ปรมาสกันเข้าไปแล้วกันคนบนโลกใบนี้แล้วจะประสบกับ ชีวิตคุณจะอับเฉาคุณจะเกิดโทษกับคุณหาความเจริญในครอบครัวไม่ได้แล้วก็จะเป็นโรคปัญญามืดบอดสิ่งสำคัญก็คือหืดหอบรักษาไม่หายทรมานจนตายคันหูคันตาคันจมูกคันคอคันปากคันรูทวารหนักคันรูตูดแต่แหละเพื่อนจ๋าบอกไว้เลยเออนี่ไม่ได้ขู่ไม่ได้ห้ามหรอกยังไงก็คือ ก็หาเรื่องเล่นกีตาร์มันๆเพราะยีกีตาร์เขาเล่นมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะถ้าไปเล่นที่บ้านเราจะมันกว่านี้วันนี้ก็เลยถือสักโอกาส เล่นแบบนี้เขาเรียกแบบ freestyle shred ถ้าแปลเป็นไทยก็แปลเล่นตามอำเภอใจโชคดีที่ใช้กิเลสเป็นเลยเล่นกีตาร์บอก ถ้าว่าไปคือมั่วนะลองมามั่วบ้างเลยให้ได้แบบเนี้ยแล้วจะรู้สึกมันมันมากลองมั่วแบบเนี้ย นี่เขาเรียกว่า freestyle shred จะว่ามั่วก็ไม่ว่าอะไรกันหรอกที่รักจ๋ามั่วคือมั่วเพราะว่าเล่นจริงๆเล่นเป็นเรื่องเป็นราวในห้องอัดเสียงมาเยอะแล้ว เออทำงานตรงนี้มาเยอะแล้วเนี่ยรับจ้างอัดเสียงทำอะไรมาเยอะแล้วแต่ตอนนี้ก็เล่นมั่วซะบ้างเพราะอะไร เพราะไม่มีกิจต้องทำแล้วหมดสงสัยแล้วบัดเกลี้ยงแล้วหมดสงสัยแล้วนะฮะก็เลยเล่น คืออยากเล่นอะไรอาจารย์ก็เล่น เอาละครับก่อนจบก็อยากจะบอกว่าความจริงที่เราเข้าใจเป็นความจริงทุกวันนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องสมมุติดังนั้นอย่าไปแสวงหาว่าความจริงคืออะไรหรือสมมุติคืออะไรเลยทั้งความจริงและเรื่องสมมุติมันก็ยังเป็นสมมุติอยู่คำนิยามของสมมุติจะมีเป็นว่าอะไรหรือความจริงมีว่าอะไรมันก็ยังสมมติอยู่หากถามว่าสมมติแปลว่าอะไรความจริงแปลว่าอะไรมันก็ต้องเอาบัญญัติตัวใหม่อธิบายกันเป็นงูกินหางไม่จบสิ้นเอาละครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงคิดว่าท่านผู้เจริญคงจะพอเข้าใจกันบ้างก็ต้องขอขอบพระคุณคุณเบ้งเจ้าของร้านไว้อีกครั้งหนึ่ง Music Society ตรงแถวแถวราชเทวีนะครับ